สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ คืนนี้คุณลุงก็เอาเนื้อมาย่าง มากินอาอาหารข้างนอกกับน้องหมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณตา คุณตาก็จะเดินทางไปกทม แล้วน้องหมาก็คงจะอยู่กับยาย เวลาที่เขาอยู่กับยาย ยายคงไม่ไม่ได้ออกมาทำอาหารข้างนอกให้กินเหมือนที่คุณตาอยู่นะ ถ้าอยู่กับยายยายก็จะให้อาหารหนมเม็ดนะคะ ง่ายๆ เพราะว่ายายคงไม่มีเวลาที่จะทำ ต้องลุยรดน้ำต้นไม้เพราะว่าฝนไม่ตกเลย เออถ้าฝนตกหน่อยก็จะดีหรอก อ่ายายรอทุกวันเลย เหมือนฝนจะตกมีเสียงฟ้าร้อง มีลมพัด ตอนบ่ายๆทุกวันเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่ตกนะ ก็เดือนเมษายนเนาะ ฝนอาจจะตกก็ได้ หรือไม่ตกก็ได้นะคะ เดือนเมษายน อืม แต่ทางทางอื่นเขาก็ตก มีพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บ แต่ป้าไม่อยากให้มานะคะ ไม่อยากให้มีพายุฤดูร้อนที่พัดหนักๆ หรือลูกเห็บตกอะไรแบบนี้แรงๆ ก็ไม่อยากให้มีนะคะ ก็เลยไม่มาสมดังความประสงค์นะคะ แต่ถ้ามาก็อยากให้ตกดีๆ งามๆ แต่ฤดูกาลนี้มันคงจะยากเหมือนกันนะ ที่ฝนจะตกสวยๆ ดีๆ งามๆ เคยตกมาเหมือนกันนะคะ เคยตกมาเหมือนกันใช่ไหมไหมทอง งานมาอีหละอะฝนเคยตกมาเหมือนกัน ตกแบบสวยงาม แต่มันไม่แรงพอที่ต้นไม้จะชุ่มชื่นเนาะ มันไม่แรงพอที่จะมีน้ำขัง หรือว่าทำให้ต้นไม้งาม เรายังต้องรดน้ำอยู่นะคะ เพราะว่ามันแห้งนะคะ เกิดความแห้งแล้ง แล้วยายทำไมพูดแต่เรื่องฝน เรื่องฝนไม่ตก ก็บ่น ก็ยายก็บ่น เพราะว่ารดน้ำต้นไม้ก็เหนื่อยอยู่เนาะ อืม ตอนนี้ก็อาศัยสปริงเกอร์นะคะ รดไปเวียนไปแถวๆนี้แหละ ที่สายยางไปถึงนะคะ เพราะว่าเขาจะแห้งแล้งมากเกินไป ก็เลยต้องรดน้ำ ตอนนี้คุณตาก็นะ ก็มาย่างแล้วก็หาหั่นให้น้องหมา เออ น้องจะไม้ก็อยากกินค่ะคุณตา ไหมจองก็อยากกินเลย คุณตาก็มาป้อนให้นะคะ บรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะคะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้อยู่กับยาย อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กเลย อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก ใช่ไหม ไหมจอง ใช่ไหม ใช่ไหม ตาไปภารกิจนะคะ คุณตาไปทำภารกิจ อืม แม่ปอยก็ไปทำภารกิจนะคะ เพื่องานเนาะ ไปทำงานนะคะ ทำภารกิจเพื่องาน ไหมทองอย่าขู่ลูก อืม ไหมทองก็เขาจะหวงอาหารมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีลูกเนาะ ยังไม่มีหมาตัวอื่น เขาก็หวงกับพี่ปอม อืม หวงกับพี่ปอม พี่ปอมไปซ้อมกีฬามา ถ้ามีย่างมีทำอาหารแบบนี้ ไหมทองก็จะขู่พี่ปอมเลยเมื่อก่อนนี้ ขู่อ้ายปอมแหละแต่ก่อนนี่ก็ได้ไหมอ่ะ หวงอาหารนะคะ พอมีลูกก็หวงกับลูกก็ขู่ลูกเลย ขู่ลูกใหญ่เลยไหมทอง เสียงกบร้องใช่ไหม เสียงกบเสียงเขียดร้อง นี่ถ้าเปิดน้ำตก มันก็คงจะร้องเสียงดัง เนี่ย อยู่ตรงนี้ บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ เสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ ก็มานั่งชมสวนร้อนๆนะคะ อากาศร้อนมากเลย อืม ก็จะ มันก็ไม่ค่อยชุ่มชื่นแล้วเนาะ ฝนไม่ตก ป้าก็รดน้ำไม่ค่อยได้ทั่วถึง มันร้อนมากตอนกลางวันนะคะ ก็ออกจากบ้านไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามัน มันร้อนจริงๆ ยายก็กลัวจะเป็นลมแล้วเนาะ เออ คุณตาก็วิ่งเข้าวิ่งออกไปทำธุระนู่นนี่นั่น เตรียมข้าวของอะไรต่ออะไร แล้วก็ยังไปช่วยพี่น้องด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ไปเยี่ยมพี่น้องด้วย ยายก็เลยทำงาน ทำคลิปทำอะไรของยายอยู่ที่บ้าน ดูแลตรงนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ได้เข้าสวน พอไม่เข้าสวน สวนก็ร้องหายายเปียก ไปไหนยายเปียก หิวน้ำจังเลย อืม สวนไหนๆก็ร้องขอน้ำหิวน้ำจังเลย <laughs> โอ้โห ความสุขของบ้านสวน ความสุขของคนบ้านๆ อุ้ยสน สนตรงนี้ก็งามนะคุณลุง มีสองต้นแล้วก็ต้นที่สามอยู่ตรงกลางเหมือนกับว่ามันมี เอ่อ อุ้ยได้บรรยากาศสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย ดู มีสองต้น มีสองต้น เสียงดังนี้ก็คือเสียง มี มี มีสองต้นคู่กันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีต้นที่สามขึ้นตรงกลางอยู่ฟากข้างนู้น นี่ฟากไปด้านนู้นนะคะ โอ้ นิ้วมือป้าย้อยใหญ่ ป้าซูมเมื่อสักครู่นี้นิ้วป้าก็ย้อยใหญ่ นี่ต้นที่สาม สองต้นนี้ก็อยู่คู่กัน ต้นสนงามนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็มีต้น เอ่อ ไทรเกาหลีคู่งาม อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดไม่แต่งเลย อุ้ยคุณลุง ตีให้หน่อยเร็ว
ยังไง
ยุง
โอ้ย
มือมือมือยายถือกล้องเลย เออ นั่นแหละ ตีเลย โอ้ยกัดเจ็บมากเลยอ่ะ ยุงค่ะพี่น้อง
นี่ เสีย แขน อยู่ก็มากับนะ
ก็ลงมาถ่ายคลิปก่อน ลงมาถ่ายคลิปก็เลยมาดูนั่งดูคุณลุงกับน้องหมา ตากับหลาน ตากับหลานจะมา จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณตาทวดได้ทวดนะคะ น้องไหมล่ะ น้องไหมอยู่ไหน น้องไหมอยู่ไหน น้องไหมอยู่นี่ค่ะคุณได้ น้องไหมขี้หวง ขี้หวงอาหาร ก็มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันร้อนไหมล่ะคะคุณลุง
เนี่ยก็เย็น
ระวังนะไหม มันร้อน รอให้เย็นก่อนลูก รอให้เย็นก่อนนะครับสมาย รอให้เย็น รอให้เย็น เออ เริ่มสุกบ้างแล้วนะคะ สำหรับอาหาร ก็ให้น้องหมา น้องหมาหิวมาก ให้น้องหมากิน ให้กินก่อนคนเลย ไม่งั้นก็น่าฉงฉานจังเลย หืม หิวน่าฉงฉานจังเลย ก็นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่ป้าก็เดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ ท้องฟ้าไร้ดาว น่าจะมีเมฆฟ้าหลัวไหม น่าจะมีเมฆบังมันมองไม่เห็นดาวนะ อืม แต่ถ้าด้านนี้เห็นดาวอยู่นู่นไกลๆนู่นเลยนะคะ ก็เห็นดาวอยู่เนาะ นั่งอยู่ข้างสนามหญ้าหน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็เห็นดอกไม้งามรำไรอยู่ในเงามืด อืม เห็นดอกไม้งามรำไรอยู่ในเงามืด ก็ ที่เก่าที่เดิมของยายหน้าบ้านตรงนี้มีดอกไม้สีสวยงามจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลงมา ชมสวนมาเป็นเพื่อนน้องหมา มาเป็นเพื่อนน้องหมานะคะ ให้ความอบอุ่น เพราะว่าถ้าตาไม่อยู่พี่ปอยไม่อยู่ ยายกับหลานกับน้องหมาอยู่ด้วยกันนี้ ก็คงจะออกมาหาน้องได้ตอนกลางวัน แต่ตอนค่ำยายคงไม่ออกมา
ปิดมันก็ต้องนั่ง
นะคะ อย่างนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ